สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดู ER หกห้าศูนย์ นะ นี่คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะฮะ เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะ ราคาเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย นี่คันนี้นี่มาพร้อมกับของแต่งเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น crash bar ไฟสปอตไลท์สี่ดวงนะครับ มีให้สองฝั่งเลยนะ นี่นะครับปลอกแฮนด์โดมิโนมีให้นะฮะ ท่อเป็นของ Exil นะครับนี่เสียงเพราะๆลั่นๆกันไปนะ ยางนะครับเป็น Pirelli Rosso ทู นะครับ สภาพใหม่ๆกันเลยนะ นี่กันดีดหลังมีให้ครบนะฮะ รถสภาพสวยงามเลยนะครับ นี่นะฮะเผื่อใครกำลังมองหาเจ้า อี อาร์ อยู่นะครับ คันนี้นะราคาเบาๆนะฮะ สนใจติดต่อเซลเอ็กได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการครับ